สวัสดีค่ะ มีรถสภาพป้ายแดงฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าสองสีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีกล้องส่องถอยนะคะ คันนี้มีเฉพาะตัวท็อปนะคะ ไม่ท็อปไม่มีกล้องส่องถอยนะคะ นี่ค่ะ กล้องรอบทิศทางเลยนะคะ ค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ มือแรกไมล์วิ่งน้อยนะคะ book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ รถน่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโก้คาร์ห้าประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ เป็นรถมือแรกนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ที่ขับดีมากๆค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ